สวัสดีค่ะ
จ้า
ยายบุญค่ะ แม่ของฉวีวรรณเนาะค่ะ
ยายพ่วงพันผู้
ค่ะ เดี๋ยวสิถามเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิเพิ่นกำลังเฮ็ดอีหยังค่ะ พอดีมื้อนี้เป็นเอ่อมื้อบุญข้าวประดับดินเนาะค่ะ ภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าข้าวประดับดิน แต่ว่าภาษากลางก็สิว่าอั่นข้าวประดับดินจั่งซี้เนาะค่ะเอ่อมื้อนี้ฉวีวรรณก็เลยสิมาเบิ่งยายว่าอั่นเพิ่นสิเตรียมการอิหยังเพื่อที่เอาสิเอาไปยายตอนเอ่อเอ่อตอนเช้ามื้ออื่น มื้ออื่นคือเป็นวันที่หกเนาะค่ะ เป็นเช้าของวันจันทร์มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ค่ะกะเดี๋ยวไปถามเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอิหยังแหน่ค่ะ ยายกำลังเฮ็ดอิหยังยาย
พันผู้
พันพลู
อืม
นี่ค่ะ พลู พลู พันพลู พันพลูเพื่อเฮ็ดอิหยัง
เพื่อไปใหญ่ให้พ่อให้แม่
บ่แม่นอัน อันเขาเอิ้นอิหยังเฮ็ดเฮ็ดคำหมาก
อืม
อ๋อ มันมันมีหยังแหน่เฮ็ดคำหมาก
ก็มีพลูมีหมาก
มีพลู พลูนี่ต้องอันเฮ็ดอิหยังทาปูนนำบ่
คาดปูนนำ
ใส่ลองทาเบิ่ง
อืม
นี่กระตากระตาหมากยายค่ะ <laughs> ยายบุญเคี่ยวหมาก อ่า ยายก็สิอันเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายก็สิเอ่อ ยายสิทาปูน เอาคือมีอันใบน้อยๆแปะนำ
มีลิ้น
เอิ้นลีน
เออ เอิ้นลิ้น
ลีนก็คืออั่นเอาใบพลูไปแปะ
อืม อืม
บ่อย
อืม
น่าสิอันบ่ให้อันมันเลอะไปอีกฝั่งหนึ่งเวลาพันจั่งซั้นบ่
อืม
แม่นบ่
บ่แม่น
ก็เอิ้น บ่แม่น
อืม
เป็นหยังจั่งมีลีน
เป็นหยังจั่งมีลิ้น พ่อแม่เพิ่นว่า
อืม
คันบ่มีลิ้น คันบ่มีพลูแปะ มันบ่ บ่มีลิ้น จักอิหยังมีลิ้น แต่ว่าเพิ่นหั้นว่าจั่งซั้น
อ๋อ พ่อแม่แต่โบร่ำโบราณเพิ่นพาว่า
อืม อืม
ต้องมีลีน
อืม
บาดนี้ก็อันเอาเอานี่มามัดคือเป็นเส้นด้าย
เออ เออ
ด้ายนี่คืออันยายบ่อยากตัดแม่นบ่ยายก็เลยเอาผ้ามาหาเส้นด้าย <laughs> บ่ต้องไปเอาด้ายอยู่ม้วนแม่นบ่
บ่ อันด้ายอยู่ม้วนมันมั่น
หรือว่า
มันดึงบ่ขาด อันนี้มันจั่งดึงง่าย
อ๋อ ด้ายจากผ้ามันบ่เหนียวคือด้ายจากม้วนเนาะ ยายก็เลยใช้แบบเอ่ออันนี้แบบจากผ้าแทนเนาะเฮ็ดจั่งซี้นี่เองนี่ค่ะ ยายเพิ่นเฮ็ดไว้ต้องใช้จักอันล่ะยาย
ใส่อันนี้เก้าอันเดือน
เก้าอัน
เดือนเก้าก็เก้าอัน
มีพลู
เดือน เดือน
อ๋อ
บุญข้าวสากก็จั่งสิบ
นี่บุญข้าวประดับดินมันเป็นเดือนเก้าอยู่ก็ใช้เก้าอัน
อืมเออ เดือนเก้า
พอบุญข้าวสาก
บุญข้าวสากก็
เดือนหน้าก็คือต้องใช้สิบอัน
บุญข้าวสาก อืม
อืม ตอนนี้คือพันพลูแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะเฮ็ดหยังต่อบัดนี้
กอก อืม กอกยาก็เก้า
ก็สิมีกอกยาอีก กอกยานี่คือยายพันไว้แล้ว แต่เอามาเบิ่งจักอันกันนะยาย
อืม
กอกยานี่ก็เก้า อันขอยืมอันบ่ได้มัดมาเบิ่งจักอันแหน่
อืม
นี่ค่ะ กอก กอกยา กอกยาก็คือแบบว่าใส่ใบตองแม่นบ่ยาย
อืม
เป็น เป็นใบตองแห้งที่เอามา มาตัดให้มันเป็นขนาดพอดี เอ่อ เป็นยาสูบนะคะ คนสมัย สมัยโบราณสมัยก่อนเพิ่นใช้อั่นสูบยาแบบนี้ค่ะ เป็นยาเส้น เป็นยาเส้นแล้วก็เป็นกอกยาที่ใช้ที่เฮ็ดจากใบตองค่ะ นี่ล่ะค่ะเพิ่นเอิ้นกอกยา
นี่ก็หมาก
อ่า บาดนี้ก็สิมีหมากอีก
อืม
ป๊าด ยายไปได้หมากมาแต่ไสน้อบัดนี้คือหลายแท้
ยายหลานชายเอามาให้
อ๋อ หลานเพิ่นเอามาให้มื้อวาน
แต่ แต่ในบ้าน
อ่า หมากเพิ่นปลูกเอง
อืม
หมากหน่วยแบบบอกใหญ่เลย นี่ค่ะ หมากอย่างใหญ่เลย บานหมากมาเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งยายเฮ็ดไปก่อนเนาะค่ะ
อืม
อันนี้อิหยังล่ะยายนี่
อันนี้เปียกหาด
เปียกหาด
อืม
เปียกหาดก็เป็นส่วนประกอบอย่างหนึ่งที่ใช้ในการเคี่ยวหมาก
อืม
นี่ค่ะ เปียกหาดหมายหมายถึงต้นหาดนะคะ แต่ว่าก็เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ นี่ค่ะยายเพิ่นเพิ่นเอ่อแกะแกะเปลือก คือเอาเอาเปลือกมันมาเพื่อสำหรับมาเคี่ยวค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ หมากก็ต้องใส่เก้าแม่นบ่
อืม อืม นั่น
อืม เพิ่นสิแบ่ง เพิ่นสิแบ่งออกจั่งซี้ค่ะ แบ่งหมากหน่วยหนึ่งก็คือแบ่งแบ่งออกเป็นชิ้นชิ้นเดี๋ยวแต่ว่านี่แยกออก เป็นเอ่อแยกออกจากกันแม่นบ่ยาย เพื่อสิเอามามัด
เอางับไว้
หางับไว้
เออ
อ๋อเฮ็ดจั่งซี้แล้วก็งับไว้ก่อน
เอาใบตองมาห่อ
อืม อันบุญข้าวประดับดินนี่ อันเฮ็ดไปเพื่ออิหยังล่ะยาย
ก็เฮ็ดไปเพื่อพ่อเพื่อแม่เพื่อพี่เพื่อน้อง
ตาม
ผู้เพิ่นล้มหายตายจากไปนั่นตั่ว
อ๋อเฮ็ดหาแบบบรรพบุรุษที่เพิ่นเสียชีวิตไปแล้ว
อืม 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 อืม
ผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว
คันเรา
ก็คืออั่น
เราบ่เฮ็ดก็คือหมอลำ
เฮาสิ อ่า
ลำ
ก็คืออั่นไปเฮ็ดเฮ็ดบุญเฮ็ดทานหาเพิ่นนั่นล่ะแต่ว่า
เออ ไปยายให้พ่อให้แม่
เออ ไปยายให้พ่อให้แม่ให้อั่นปู่ย่าตายายที่เพิ่นล่วงลับไป
อืม อืมอืม อืม ยายตอง
อันปีหนึ่งสิสิเฮ็ดสองเทื่อเนาะก็คือข้าวประดับดินกับข้าวข้าวสากข้าวสากนี่
อืม คันถ้าเราบ่เฮ็ด
เออ
สมมุติว่าเพิ่นมาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหา
เว้านำคือความหมอลำเพิ่นมาเพิ่นก็ว่า
อ่า อืม
อั่น ไปเห็นแต่ลูกหลานเพิ่น ลูกหลานโตจักอยู่ไส
อืม
เพิ่นก็ว่า อั่น ลูกหลานจักไปไสนอนบ่ได้ยินเสียงกลอง อั่น ตีดังอิหยังตึ้งตึ้ง ไปนอนหลับอยู่ทางใดเพิ่นก็ว่าเนาะเว้า
คือคือเวลาอั่นเราสิไปยายพอได้เวลาเพิ่นประมาณตี
อืม อืม อืม
ตีหนึ่งตีสอง
อืม
อยู่วัดเพิ่นสิอั่นตีกลองตุ้ม
เออ มันก็สิตีกลองโฮม
พอตีกลองตุ้ม ตีกลองโฮมเพื่อ
เอิ้นผีมา
เอิ้นเออ เอิ้นอั่นพี่น้องบรรพบุรุษนี่
บรรพบุรุษเรานั่นน่ะมา
มา
อืม <laughs>
เพิ่นก็สิแบบหาบกระตาหาบอิหยังมาเตรียมกระตามาใส่ห่อข้าวห่อน้ำ
เออ
ที่เราสิเฮ็ดบุญไปหาในมื้อนี้
ผู้ <laughs> ผู้บ่มีรถ ผู้มีรถมีลาก็เอารถเอาลามา
มีรถ เออ มาพู
<laughs> มาหาบมาขนไป
มาหาบมาขนไป
เออ ผู้บ่มีเราก็ได้เอาเงินใส่ห่อข้าวนั่นคือ เอาไปบ่ได้ก็ได้จ้างรถจ้างอิหยังเพิ่นกลับเมือหาบไปบ่ไหว
เอ อ บาดนี้มันสิมีอั่นผู้ลูกหลานบ่ไปอีกเนาะอังเว้านำหมอวันหมอลำว่า
<laughs> เออ สมมุติ หมอลำว่า อั่น มายายแล้วบ่ได้เห็นลูกเห็นหลานนั่น
โอ้ย
บ้านนี้พอ อั่น ถึงเวลา อั่น อิหยังสุรกายเปรตอิหยังนั่น ก็บอกให้ อั่น คือเรานี่บ่ได้ข้าวกินแม่นบ่ เห็นแต่ลูกบ้านลูกเมืองเพิ่น เพิ่นก็ถามว่า
แจ้ก็จะแม่นอยากคุยนำเนาะ
เออ <laughs> อั่น
ผักแจ้ก็ได้
เพิ่นก็ถามพี่ผู้อื่นเพิ่นว่าเห็นลูกหลานข้อยมาบ่
อืม
อั่น ข้าวปั้นเพียงเล็กน้อย หิวไปอีกเป็นปีจั่งสิได้กิน เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เนาะ เว้าหมอลำว่า
อืม อา
ก็เว้า เว้าแต่อันจำได้ อันจำบ่ได้ก็บ่รู้จักลืมไป
อ่า บ้านนี้อั่นแนวเราสิเอาไปนี่มันมีหยังแหน่ยาย
แนวเราสิเอาไปก็เรามีหยังส่ำใดก็เอา ผลหมากรากไม้เป็นเครื่องกินเครื่องปูปลาอิหยังล่ะ ก็คือเรากิน
ของกินของอยากคือเรากินอิหยังสู่อย่างสู่อันสู่แนวอันใดเราอยากให้อัน
เออของกินของอยากเรานี่ล่ะอืมอืม เออ อยาก
อันเพิ่นได้กิน
อืม
เราก็หาไปผลไม้ของหวาน
อืมหาไป อืม
กับข้าวกับน้ำ
เออ ก็
หมากพล
เอูอ มันก็มีเท่านั้นล่ะอืม
กอกยาสู่อันสู่แนว
อืม
เราก็เตรียมไป
อืม
อั่นเวลาไปยายนี่ประมาณตีสามตีสี่แม่นบ่ตีช่วง
เว้านำ นำคนซุมื้อเนาะ มันละบ่มีกำหนด ตีสองก็ไปแล้ว
อืมอา อาเออ ก็บ่เป็นหยังก็ตามสะดวก
อืม อืม
อืม อะ เดี๋ยวยายเตรียมการต่อไปเนาะ
<laughs> ลูกหลานโตก็บ่มี
เพิ่นเพิ่นก็สั่งไว้หาพ่อแม่บ่มีก็อย่าลืมเฮ็ด เฮ็ดไปอย่าให้ขาด จั่งซี้ล่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามื้อนี้สิมีเตรียมอิหยังแหน่เนาะค่ะ เดี๋ยวเตรียมแล้วสิให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ
แก้วอันนั้นล่ะมาใส่มันจั่ง
อันนี้คือห่อคำหมากแม่นบ่ยาย
นี่ก็
นี่บ่เอิ้นว่าห่อ
อืม
คำหมาก อ่ามีหยังแหน่
อืม
ก็คืออันที่เฮ็ดไว้เมื่อกี้เนาะ
ก็มีหมาก อืม
มีหมาก
อืมพลู
ตัดเป็นอันแบ่งเป็นเก้า เก้าตอน
อืม
ตอนคือชิ้นเนาะค่ะ เก้าชิ้น
นี่ก็ห่อ
แล้วก็มีห่อนั่นคืออิหยังน่ะ
ห่อยา
ห่อยา อ๋อ ยาเส้น
ยาสีแข้ว
ยาสีแข้ว แข้วก็คือฟันเนาะค่ะ
อืม
ยาเส้นเอาไว้สีแข้ว สีฟัน แล้วก็เปลือกหาด พลู ทาปูน
นี่ก็นวด
กอก กอกพลู กอกยา แล้วก็นวด เอาไว้สี แล้วก็ห่อน้อยน้อยห่อเกลือ
ห่อเกลือ
ห่อเกลือเอาไว้เฮ็ดหยังบัดนี้
ห่อเกลือเพิ่นอึด
อ๋อ ย้านเพิ่นบ่มีเกลือไปปรุงอาหาร
อืม อืม อืม
อ่า ย้านยายห่อไว้แล้ว ยายสิแกะให้เบิ่ง
อืม
เกลือนี่ล่ะค่ะเกลือเอาไว้เฮ็ดอาหารเรานี่ล่ะเนาะค่ะ
อืม
อ่า นี่ก็คือการเตรียม
แม่ใหญ่เพิ่น อั่น ฝัน
อืมเตรียมหมากอืมไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
เพิ่นว่าอั่นฝันไปเห็นพระ หา
ยายก็เตรียมนึ่งข้าวไว้แล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ ถึงหวดเลยค่ะ น่าตอนนี้ก็จากที่เตรียมมาตั้งแต่ช่วงกลางเว็นเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะค่ะ ในตะกร้ามีหยังแหน่ยายเพิ่นเตรียมไว้ ใบตองเอาไปปูค่ะ เวลาเอาเอาอาหารว่างเนาะค่ะ กะของสิเป็นอย่างละเล็กละน้อยค่ะ เป็นข้าวโพด กล้วย องุ่น องุ่น เอ่อ แก้วมังกร ไข่ต้ม ฝรั่ง อันนี้ โอ้ ทุเรียนค่ะ ทุเรียนค่ะ ทุกคน ทุเรียนก็มี ลองกอง บักนาว ขนม แตง แตงไทย ขนม ข้าวเม่าก็มีค่ะ ข้าวเม่า ถั่วคั่ว อันนี้กระยาสารท ขนม ปลา ปลาเค็มทอด แล้วก็หอมหัวแดง กระเทียม น้ำ บกม่วงแผ่น บกม่วงกวนค่ะ แล้วก็ เอ่อ มัน มันนึ่ง มันเทศนึ่ง ที่จริงก็ยังนึ่งอยู่ในหวดก็มีเนาะยาย หรือยายเอามาใส่แล้ว มันเทศตัวนี้
อ้อยเอามา
อ๋อ อันนี้เป็นข้างบ้านเอามา เอามาแลกเปลี่ยนกันค่ะ แล้วก็แอปเปิล แอปเปิล แล้วก็ เอ่อ บักหุ่งเนาะค่ะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะ หลากหลายเลย กะเดี๋ยวประมาณตีสามค่ะ สิเอาไปยายอยู่ อยู่วัดค่ะ
เสียง เด้อเด้อบาท
ตอนนี้ก็
อันกระไดมาเด้อ
อยู่ วัดแล้วเนาะค่ะ เวลาประมาณตีสามกว่าๆค่ะ
คมเอ้ยผ้าหมูผ้าพวกมาเด้อผ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อคม ปู่ย่าทางละเอ็ดนั่นล่ะมาเด้อ
บรรยากาศค่ะ
หามาหามาเด้อพากันมากินเด้อไหนก็ได้ผู้บ่จักหน้าขาตาก็มานำกันเด้อ
หาบมาหามเอา
เออบ่ฮู้จักหน้าจักหยังก็มานำกันมานำหมู่นำพวกนำพี่นำน้อง
ยายก็กำลังกล่าวว่า กล่าวถึงพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วเนาะค่ะ ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรเนาะค่ะ ให้เพิ่นมารับของที่เตรียมมาในมื้อนี้ค่ะ
อีกแล้วบ่น้อ
ค่ะ ก็หลังจากที่ เอ่อ นั่งท่าอยู่ประมาณเกือบสิบนาทีเนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือหยาดน้ำเนาะค่ะ ยายก็สิหยาดน้ำ ค่ะ เรียบร้อยละค่ะ ก็สิเดินทางกลับเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ มีเรื่องเล่าวดีๆก็สิมาเล่าสู่ฟังอีกเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสวัสดียาย ยายสวัสดีค่ะ